ดีครับ พ้อกันคือเก่าครับ กับสวนโสภาคำเกษตรผสมผสานครับ มื้อนี้ก็สิพาเบิ่งทุเรียนครับ นี่ต้นเขาครับ ต้นเขาเนาะครับเนาะ ก็ที่ผมถ่ายลงคลิปก่อนๆ นั่นครับ มีสองชุด ตอนถ่ายลงก็เป็นดอกนี่อยู่เนาะครับเนาะ เป็นมะเขือพวงอยู่ ตอนนี้เขาก็เริ่มเป็นหางแง่แล้วครับ นี่ครับ เริ่มเป็นหางแง่แล้ว ก็เป็นทุเรียนมือใหม่เนาะครับเนาะ ก็บอกไว้ก่อนเด้อ เป็นทุเรียนมือใหม่ครับ เป็นหางแง่แล้ว ทุเรียนต้นนี้ก็สิมีสามชุดครับ รูดออกชุดหนึ่ง เอาไว้สองชุดครับ นี่ครับ อันนี้ชุดแรกนะครับเนาะ เป็นหน่วยแล้วครับ ที่เอาไว้ชุดแรกครับ นี่ครับหน่วยเขา นี่ก็เป็นหางแง่นะครับเด้อ หางแง่ ทุเรียนนี่เฮ็ดยากครับ เฮ็ดยาก แต่ผมว่าต้อง control น้ำให้ได้ครับ ต้อง control น้ำให้ได้ อย่าให้แห้งครับ แล้วก็อย่าให้หลายครับ ให้พอประมาณเนาะครับ control น้ำให้ได้ครับ นี่ครับ ถ้าเราปล่อยให้แห้งคักเนาะครับเนาะ เรามาให้น้ำตื้มนี่นะครับ ดอกเขาสิร่วงครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งธรรมชาติครับ ธรรมชาติก็คือฝนนะครับ ฝน เราก็ต้องศึกษาธรรมชาติด้วย รู้ว่าฝนที่มาต้องชิงให้น้ำก่อนครับ ชิงให้น้ำก่อน ให้เขามีความชื้นไว้ครับ ความชื้นสิหลายๆ แน่ ถ้าฝนตกมาค่อยบ่มีปัญหาครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพวงมณีต้นนี้เนาะครับเนาะ ก็พวงมณีต้นนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นพวงมณีแล้วครับ แต่เขาก็ออกดอกมาครับ ปีนี้ครับ ปีแรกคือกันครับ อายุเขาก็ 5 ปีครับ แต่ต้นบ่ใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะ แถวภาคอีสานเขามันแห้งแล้งครับ แห้งแล้ง หนาวก็หนาวจัดครับ แล้งก็แล้งจัด มีกระปุกเดียวครับ นี่ครับ พวงมณีเนาะครับเนาะ มีกระปุกเดียว ก็ที่พยายามครับ ที่พยายามเอาเขาไว้ แต่ก็เต็มที่ครับ ใช้ความพยายามเต็มที่ เพื่ออยากซิมรสชาติเขาเนาะครับเนาะ นี่ครับ ส่วนของผมก็ที่ปลูกแซมๆ ป่ายางนะครับเด้อ นี่ครับ ก็เป็นชุดรุ่นน้องมาอีกครับ ค่อยๆ ปลูกครับ บ่ได้ปลูกตุ้มเทื่อเดียวเลยนะครับเด้อ บ่กล้าครับ บ่กล้า แถวอีสาน นี่ครับ กลับมาเบิ่งหางแง่ต่อนะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นหมอนทองครับ เป็นหมอนทอง ก็เป็นหางแง้แล้วนะครับเนาะ นี่ครับ แล้วเป็นดอก นั่นก็มีครับ ข้างบนครับ หมอนทอง ที่ผมใส่ก็ขาดบ่ได้คือแคลเซียมโบรอนเนาะครับเนาะ ส่วนอาหารเสริมที่มาบำรุงต่อไปก็แล้วแต่ถนัดทางใดเนาะครับเนาะ แต่หลักๆ ผมคือแคลเซียมโบรอนครับ กับฮอร์โมนชีวภาพเนาะครับเนาะ ผมใส่เนาะครับเนาะ ส่วนปุ๋ยผมก็หลักๆ ผมสูตรเสมอเนาะครับเนาะ ก็ต้นนี้ผมก็ที่ถ่ายลงให้เบิ่งอยู่ประจำครับ นี่ครับ ผมก็เป็นทุเรียนมือใหม่ ก็ลองเรียนรู้ครับ ลองเรียนรู้ คิดว่าปีนี้ผมก็สิลองยิงสูตรเสมอครับ จนได้เก็บผลผลิตครับ อัดสูตรเสมออย่างเดียวครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ถ่ายเบิ่งประจำครับ ตั้งแต่เริ่มเป็นดอกเลยครับ ต้นนี้ครับ ถ้าใครที่ติดตามก็ที่เห็นทุเรียนต้นนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็เสียดายครับ เหลือประมาณ 30 ลูกครับ ข้างบนครับ เหลือประมาณ 30 ลูก กะเที่ยวออกก็เสียดายอยู่ ตัดสินใจอยู่ครับ นี่ครับ มีหน่วยเขานะครับเนาะ ก็เริ่มขยับขยายแล้วครับ นี่ครับ ครับ หน่วยเขาเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ